สวัสดีค่ะน้องมุกค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม ทาเล็บเอลซ่ากันไปเริ่มเล่นกันเลย นี่ล้างมือ นี่ถูสบู่ ถูสบู่มือ อู้ <laughs> เล็บแบบว่า เล็บเธอเป็นอะไรงั้นหรือ ล้าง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  ล้างให้หมด โอเค ตัดเล็บโอ้โหเล็บอะไรเนี่ย เล็บแบบว่าโอ้โหสกปรกมาก เล็บสกปรกมากเลย แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ นี่ด้วย ตัดให้หมดเลย ขัดเล็บ ขัด ขัดเล็บ ขัดเล็บ ขัดเล็บให้หมดเลย ขัดเล็บ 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 ถูเล็บให้กันสีขาว ถูให้หมดเลย ถูให้หมด ถู อ๋อเหมือนถูให้กันเป็นสีขาวเลยดูสีคะ นี่ ถูให้กันเป็นสีขาว สะอาดสะอาด โอเคแล้วก็ เอามือจุ่มน้ำแล้วก็เช็ดมือ เอามือจุ่มน้ำแล้วก็เช็ดมือ โอเค ไปกันเลย นี่ เอาให้หมดเลยโอ้ สวยหมดเลย โอ้ ขอเป็นอันนี้ละกันนะ แล้วก็ เป็นสีเล็บจะมีหลายสีมากเลย ขอเป็นสีม่วงก่อนเลย อันแรกเลย นี่สองข้าง แล้วก็เอาสี นี่เอาสีอะไรเนี่ย ลองดู โอเค แล้วก็เอาสีนี้ เราก็จะเอาสีแดง ทาลงไป ทาลงไป แล้วก็สีฟ้า สีฟ้าทาลงไป เขียว โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ ไปเลือกลายเลย ลาย นี่ก็จะเป็นลาย นี่ใส่อันนี้ อันนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ กับอันนี้ อ๋อ เอาเป็นเก็บปลาอันไหนดีนะ สีนี้ไง แล้วก็ อันนี้ โอเค เลือกเป็นชุดเลยดีกว่า ชุดสีม่วง โอเค อย่างงี้ แล้วก็ เอาเป็นหยึกๆหยักๆแล้วกัน นี่ นี่ โอเค แล้วก็ไปเลือกลายกันเลย นี่ ขอจะเลือกลายอะไรก็ได้ นี่ ขอเลือกลายเป็น สามเหลี่ยมนะ แล้วก็มีน้อย เป็นแบบไหนก็ได้นะคะ นี่ โอเค ไป แล้วก็ไป ใส่สร้อยข้อมือกันเลย นี่จะมีหลายอันมาก ใส่นี้เข้าไป นี่จะมีหลายอันเลย แล้วก็อันนี้ละกัน กับอันนี้ไหม อันนี้ดีกว่า แล้วก็อันนี้ด้วยสองข้างเลย โอเค ใส่สองข้างแล้วก็ ใส่แหวนทั้งหมดเลย เพราะว่าเรารวย นี่เรารวย นี่ ใส่แหวน ใส่แหวนทั้งหมดเลย เรารวย <laughs> นี่ ใส่นี่ด้วย แล้วก็อันนี้ โอเค ผีเสื้อ แล้วก็เป็นเหมือนสี่เหลี่ยม แล้วก็อันนี้ อ๋อ ใส่ผิดอัน ใส่แบบนี้ แล้วก็อันไหนดี โอเค แล้วก็เหลือนิ้วโป้ง นิ้วโป้ง นิ้วโป้งเป็นโบแล้วกัน โอเค เสร็จแล้ว ไปกัน โอเค แล้วก็ทาเล็บเอลซ่ากันเสร็จแล้วนะคะ สวยไหมคะ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย